ตามด้วยเสียงสอง
ฝากเพลงด้วยนะคะ
ไม่ถือสิถือไว้สิไปถ่าย
อะไรนะครับ พี่ๆจะรำคาญไหมครับ สงสารคนดู
เออนั่นน่ะสิ
แต่ฉันว่าได้
มันที่เธอบอก เอาไปนะ
ครับผม
อ่ะนะคะ
อ่ะเจ๊จ๋า
สวัสดีครับ
เราต้องไปถึงเสียงสองกันแล้วล่ะ
ครับผม
เพิ่งปล่อยปล่อยมาสักสักพักแล้วสิบสามกุมภาพันธ์
เอ่อปล่อย ปล่อยมาวันที่ สิบสาม กุมภาครับผมก็เพิ่งล้านวิวแล้วนะครับ
อ่า
เออ
อ๋อยินดีกับเจเจครับทุกคน
ในที่สุด ในที่สุดเราก็มีเพลง หนึ่ง ล้านวิวสักทีครับผม
เดี๋ยว
เออ
เป็นไงฮะเราคิดไหมว่าจะกระแสตอบรับจะดีขนาดนี้ตอนที่เราตัดสินใจปล่อยเพลงนี้เจเจ
เอ่อ ขออีกทีได้ไหมครับ
เรา
เราคิดไหมว่าการกระแส
คิดไหมว่ากับกระแสตอบรับ
อ๋อ
ตอบรับจะดีขนาดนี้
มันจะดีขนาดนี้
ก็ไม่ ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ครับ แต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ตั้งใจว่าเพลงนี้มันก็คงมีคนฟังเยอะขึ้นกว่าเพลงก่อนๆอะไรเงี้ย เพราะว่าสองเพลงที่ผ่านมามันค่อนข้างยากนิดนึง
อืม
อืม
ยากสำหรับผมเหมือนกัน
อ่าฮะ
อืม
พอเพลงนี้มันออกแนวป๊อปมากขึ้น แล้วก็ได้น้องมาเบลมาร่วม featuring ด้วย ผมก็รู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะเข้าถึงเพลงนี้ได้ง่ายขึ้น ฟังได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เราเราแบบว่าไม่มั่นใจเลยเหรอเพราะก่อนหน้านี้สองที่เราปล่อยมาก่อนหน้านี้เพลงสองเพลงก่อนหน้านี้ทุกคนก็รู้จักเจเจใน
อืม
อ๋อ
ในนักร้องคนหนึ่งแล้ว
คือ คือสองเพลงก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าผมอยากทำแบบที่ผมอยากทำอะแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นเพลงที่แบบผมทำเพื่อมอบให้แฟนๆที่รอ
อืม
อืม
ฟังแบบ
เป็นของขวัญ
เออเป็นของขวัญเพลงเพราะๆรับวาเลนไทน์อะไรเงี้ยครับครับผม
อืม เออ
งั้นเรามาลงลึกกันเพลงก่อนที่มาของเพลงนี้กันหน่อยหนึ่งเจเจ
อืม
ครับผม เอ่อ ที่มาของของเพลงนี้คือเพลงชื่อเพลงว่าเสียงสองนะครับผม
เออ
ก็ในตัวเพลงอ่ะมันก็จะเล่าถึง การกระทำที่สมมติว่าเวลาเราทำกับแฟนสองคนอะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบเวลากุ๊กกิ๊กกันหรือว่าเล่นกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยช่วยอย่าทำสิ่งเหล่านั้นให้คนอื่นเห็นได้ไหม เพราะว่าเราเขินอะไรเงี้ย
อ่
เออ
ครับผม
า
ก็เป็นมุมมองของคนที่แบบว่าข้างรัก
ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็ข้างข้างรักแต่ว่ายังติดเก๊กอยู่อะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ก็เข้าอย่างตัวเจ
ก็ก็ติดเก๊กอยู่
เออ ตัวเราทำเสียงสองบ่อยไหมคะ
อะไรนะครับ
ทำเสียงสองบ่อยไหมคะ
ก็ค่อนข้างบ่อยครับ
เออ
เวลาเรียกแมวอะไรเงี้ย
เอ้ยเออ
ปุ๊กปิ๊กอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ่ะจริงๆแล้วเจก็คือใช้ความรู้สึกส่วนตัว relate กับความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาด้วยในเพลงนี้ตอนเขียนเพลง
ก็ ก็ใช่ครับก็เวลาเวลาเขียนเพลงก็จะใช้แบบจากประสบการณ์ของตัวเองอยู่แล้วครับ
อืม
ครับผม เพราะว่าเราแบบเราพอเราพอเรามาทำ part เพลงปุ๊บเราก็อยากจะมีส่วนร่วมกับมันให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยทุกทุกเพลงคอนเซ็ปต์เพลงทุกเพลงแล้วก็เนื้อเพลงเราก็จะมีส่วนร่วมได้หมดอะไรเงี้ย
อืม
เพลงนี้เขียนเจเขียนกับใครเพลงนี้
ผมเขียนกับพี่ปั้นครับ พี่ปั้นวงลัสครับผม
อ่าฮะ
ครับผม
เป็นไงฮะตอนตอนจะแชร์ความคิดกันยังไงฮะตอนเขียนเพลงนี้กับพี่มัน
เอ่อตอนตอนเขียนเพลงก็ได้ได้ไป session ของพี่พี่กอฟครับ พี่กอฟกับ
อืม
High Cloud ครับผม แล้วก็เขาก็ให้ผมเข้าไปอยู่ session ที่ที่มีพี่เบน แล้วก็พี่ปั้นวงลัสครับ
อืม
ก็เลยทำเพลงด้วยกันแล้วก็เกิดเป็นเพลงเสียงสองขึ้นครับก็
อืม
process มันก็ค่อนข้างง่ายมากเพราะว่าแบบเหมือนเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าทำงานกันครั้งแรกแล้วมันก็คลิกกันเลย
อืมอืม
อ่าฮะ
ครับผมจนแบบผ่านมาปีสองปีแล้วถึงจะได้เอาเพลงนี้กลับมาทำเลย
อ๋อจริงเหรอ
อืม ซึ่งเป็นที่เกิดขึ้นโหใช้เวลากว่าสองปีเลย
ใช่ครับ ประมาณ ประมาณปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
อุ้ย
คือหมายถึงว่าตัวเพลงอัน demo อะเสร็จแล้วแต่ว่าเพิ่งยก
อ่า
demo มาทำเป็น master อะไรเงี้ย
อ่าฮะอ๋อ
นี่แหละสองพันยี่สิบเอ็ดก็คือห้าปี
ประมาณห้าปี
ห้าหกปี
ห้าปีหกปีใช่
อืม
เพราะนี่ใน part ของดนตรีอะ
อะไรนะครับอ๋อปีนี้ยี่สิบสี่สี่ปีสาม
สาม
สามสี่
ปีสาม
ปีสาม
ปีไม่
ปี
ปีเลิศ
ยี่สิบเออไม่ถึงขนาดนั้น
ครับผม
เลิศ
เออใน part ของดนตรีล่ะเจเจ
เอ่อใน part ของดนตรีเราก็จะเหมือนโยนโยน ref หรือว่าสิ่งที่เราอยากได้ไปให้พี่เบนอะไรเงี้ยแล้วพี่เบนก็สร้างสรรค์ขึ้นมา
อืม
ครับผม
แล้วเรามีปรับแก้หรือว่าใส่แนวไอเดียอะไรเราเข้าไปมากน้อยขนาดไหนกับ part ดนตรี
เออ part part ดนตรีผมก็คือผมไม่ได้รู้เรื่องเรื่องโน้ตหรือว่าเรื่องแบบทฤษฎีดนตรีแต่ว่าผมก็จะบอกว่าผมเออชอบประมาณนี้อ่าเอาไป
อ่า
อืม
แบบนี้แล้วกันครับพี่อะไรเงี้ยครับผม
อ่าอ่าอ่า
อืม
แต่ว่าเนื้อเนื้อร้องก็จะเขียนกับพี่ปั้นเลยแล้วก็วันนั้นก็เหมือนจะเสร็จเร็วมากๆเหมือนกันนะครับอืม
อืม อืม
ที่นี่ได้เนื้อได้ดนตรีมาแล้วแล้วเซ็กซี่มาเบลมายังไงครับ
อ๋อครับผมก็พอในตัวเพลงอะมันเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแล้วก็คือก็เป็นผมนี่แหละกับน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะเอามาทำทั้งทีแล้วเราจะเอาใครดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
<coughs> แล้วมันก็ด้านผมก็เปิด TikTok แล้วก็นั่งดูไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอคลิปน้องมาเบลอะครับ
อืม
ตอนที่เขาแบบเอ่อ perform เพลงน่าจะเพลงดีใจยูมั้งครับ
อืม
ก็ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออน้องน่าสนใจดีแล้วก็เสียงน้องก็เหมาะกับเพลงของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับผมอยากจะมีท่าเต้นในเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเป็นโอกาสที่ดีก็เลยชวนน้องมาเบลแล้วน้องมาเบลก็ตอบรับก็ฝากขอบคุณน้องด้วยครับ
อืม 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 อืม
เออ
อย่างที่บอกไปเพลงก็คือมีภาพเต้นที่แบบน่ารักน่ารักด้วย
ครับผมก็
อืม
มันมันก็ไม่มันถ้าเต้นมันน่ารักแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากเต้นแบบไหนๆเรากลับมาเต้นแล้วเราเราก็อยากจะแบบ challenge ตัวเองหน่อย
เออ
เออ
ใช้คำว่ากลับมาเต้น
กลับมาเต้นเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เต้นนานแล้วก็ผมไม่ค่อยมั่นใจในการเต้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ
อืม
ก็เลยแบบว่ากลับมาเต้นทั้งทีก็เอาสักหน่อย
เออ
แต่ก็ออกมาคือคือสุดเลยนะ
ครับผม
เออ
โอเค
เออ
ก็ยากยากอยู่ครับก็กว่าจะได้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งในการจูนอะไรเงี้ยครับ
อื
อืมการทำงานกับมาเบลเป็นไงบ้างครับ
ม
น้องน่ารักมากเลยครับ
อืม
เอ่อคือคือผมอะไม่ไม่ค่อยมีได้มีโอกาสในการแบบเหมือนทำงานกับรุ่นน้องศิลปินรุ่นน้องหรือว่านักแสดงรุ่นน้องเท่าไหร่อย่างเงี้ยพอได้มาเจอน้องมาเบลก็รู้สึกว่าสดใส
อืม
น้องสดใสมากแล้วก็แบบมี energy มากมันก็ทำให้เราแบบสนุกในการทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมมีการปรับจูนอะไรกันบ้างไหมฮะเรื่องจังหวะการร้องหรือว่าอะไร
เออ ผมว่าปรับจูนน่าจะเป็นเรื่องของ <laughs> ภาษา การปรับจูนน่าจะเป็นเรื่องของการความสนิทมากกว่าครับหมายถึงว่าเราผมไม่เคยคุยกับน้องมาเบลเป็นการส่วนตัวอะไร
อ่า ต้อง ละลายพฤติกรรมกันนิดนึง
เออเรียกว่าละลายพฤติกรรมซึ่งเวลาเราก็ค่อนข้างน้อยด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ได้เจอกันที่ห้องอัดแล้วก็ซ้อมด้วยกันครั้งหนึ่งแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี เลยอะไรเงี้ยเราก็ใช้ช่วงเวลาที่ถ่าย เอ็ม วี ก็ค่อยๆละลายพฤติกรรมกันแต่ว่าก็พูดกันน้อยอยู่ดีครับเพราะว่าแบบต่างคนต่าง ผมไม่รู้น้องแต่ผมเขินผมไม่ผมไม่รู้จะพูดอะไรกันน้องเงี้ยทำตัวไม่ถูก
เออ อืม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 อ่ะ
ครับผม
มาพูดพูดเออพูดเอ็ม
กับกับเอ็ม วี เอ็มวี
ครับผม
วีแล้ว
อืม
เอ็ม วี เนี่ยก็ได้บริษัทของ
เพื่อน
ไอซ์นะครับผมมาช่วย
อ่า
เพื่อนซีเลยโอเค
ทำให้ครับผม
เพื่อนซีมาช่วย
เรียกว่าเรียกว่ามาช่วยกัน
เพื่อซีมาช่วยกันมาช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
เออ
นะครับก็มันก็เลยทำให้บรรยากาศในกองมันสนุกนั่นแหละครับ
อืม
อืม
ซึ่งตัว เอ็ม วี เนี่ยผมก็ตั้งใจว่าอยากจะให้ภาพมันออกมาดูง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคุยกับจีนที่เป็นผู้กำกับอะครับแล้วก็ เขาก็เลย คิดขึ้นมาว่าอะอย่างอย่างนั้นนะเอาให้มันเป็นแบบเหมือน เอ็ม วี ซ้อน เอ็ม วี แล้วกันก็คือมันก็จะออกไปทางแบบเหมือน
อืม
behind the scene หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ผมก็รู้สึกว่าเออก็ ไม่ค่อยเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ออกมาดีกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืมแสดงว่าองค์ประกอบทุกองค์ประกอบคือเจเจผ่านตาเจเจทุกอย่างเลยตั้งแต่เนื้อร้องมา เอ็มวี
ใช่
ทุกอย่างคือเป็นคนนั่นหมดเลย
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
สนุกดีครับครับผม
เออ อืม กับกับเพลงเออยังไง ปล่อยเพลงนี้ไปแล้วมันจะมีเพลงต่อๆไปอีกไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเพลงเพลงต่อๆไปก็น่าจะปล่อยมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ทำอยู่แล้วก็มีมีสต็อกไว้แบบหลายเพลงอยู่แต่ว่าเรายังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเพลงไหนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวน่าจะปล่อยประมาณช่วง
เออ
อีกทีน่าจะก่อนก่อนกลางปี
ตอนกลางปีก็ก็อีกแป๊บเดียว
สักเดือนสองเดือน ใช่อีกเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับ
ปีนี้จะกะว่าจะปล่อยกี่เพลงเจเจ
ผมจะปล่อยให้ได้มากที่สุด
อืม
ครับผม
ทำอี พี อัลบั้มเลยได้ไหมฮะปล่อยละทำเป็นลักษณะ
อ่า
อี พี อัลบั้มเลย
อาจจะปีหน้าอะไรเงี้ยครับอาจจะปล่อยปีหน้าครับผม
เอออาจจะปีหน้าเออไงปล่อยหลายเพลงมี plan ทำคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเดี่ยวเหรอคะหรือยังไง
เออใช่
อยากมีครับ
เออเห็นไหมล่ะประกบเออแล้วตอนนี้
มาไหมครับ
มาสิ
ไปไปได้ไหมคะ
อ่าไปได้ไหม
ไปได้ครับ
โอเคเออแสดงว่ามีการวางแผนอะไรตรงนี้ไปแล้วด้วย
เออ
ก็ก็มองเราเราก็ plan ไว้แหละครับแต่ว่าคือหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้พอมันทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนเร็วเราก็ต้องขยับ plan ตามตามสถานการณ์ครับ
อืม อืม
ยิ่ง ทำบริษัทเองด้วยแล้วก็ต้องเซ็นเช็คเองด้วยมันก็ต้องคิดเยอะนิดนึงครับผม
โอ้ เออแสดงเข้าใจแล้วเวลาเราเห็นเม็ดเงินในการทำเพลงหรือว่าเม็ดเงินตัวเลขอะไรเงี้ยเราเข้าใจตอนเซ็นเช็คไหมครับว่าแบบกระบวนการมัน
เอเจเอตัวเลขอะไรเงี้ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจครับ
เออ
เออ
ครับผม
เข้าใจแล้วเนาะ <laughs> รู้ลึกซึ้งเนาะเออตอนนี้เออเลิศ
เข้าใจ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  ครับผม
อืม
กับความกับความสำเร็จตรงนี้เจเจคือปล่อยไม่กี่วันก็คือพอล้านวิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงานด้านเพลงมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่
เออ
energy มันมา
ก็ก็มันมันก็ช่วยด้วยครับแล้วก็ยิ่งมันเหมือนกับว่าพอเราเราอยู่กับมันมา ในระยะเวลาหนึ่งอ่ะพอเราเห็นมันมันไปได้ดีเราก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยบวกกับว่าในเส้นทางของการเป็นนักร้องหรือว่าศิลปิน เอาตรงๆผมก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่อย่างเงี้ยทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมันก็เหมือนเป็นการ
อืม
explore ของผมไปด้วยแล้วก็อาจจะแบบอาจจะเป็นของคนฟังเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมสนุกกับการที่ เออเห็นมันไปได้ดีแล้วก็เราก็ตื่นเต้นว่าสิ่งที่เราจะทำใน next step มันจะเป็นอะไรต่อ
อืมอืมอืม
ครับผม ก็ฝากไปฟังกันเยอะๆนะครับ
อย่างอย่างแนวเพลงกรอบซิงเกิลต่อไปที่อยากจะทำเป็นแนวไหนคือ
เออ
เอาที่ทำไปแล้วก็ได้มันมีแนวไหนบ้างลองลองแค่
เออที่อยากที่
มัน
spoil ให้
ที่
ก็
ฟังหน่อยสิ
เจเจบอกบอก
ค่อนข้างหลากหลายมันก็มีทั้งช้าแล้วก็
อืมไอเจเจยังไม่ค่อยมีเพลง
แล้วก็เร็วเออยังไม่มีเพลงช้า
เออ
ก็อาจจะเป็นเพลงช้า
เออใช่หลายเพลงเนาะ
ก็ได้
จริงๆใจคืออยากปล่อยเพลงปล่อยเพลงช้าต่อไปใช่ไหม
ผมยังคิดไม่ออกเลยครับเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบมัวแต่พยายามโปรโมทเพลงเสียงสองให้มันไปได้มากที่สุด
อืมโฟกัสก่อนอืม
ทำให้รู้สึกว่าเออการทำบริษัทหรือว่าการทำงานเพลงทำให้รู้สึกมันมันมั่นคงขึ้นไหมในใจในใจเจเจตอนนี้
แต่ว่า เออถามว่ามั่นคงไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมตอบว่ามันมั่นคงได้ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแล้วเราก็คิดว่า อืม
เราเห็นทิศทางข้างหน้าชัดเจนขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หายไปเลย
เออ
เออทำมันชัดเจนไหมอะผมก็ไม่แน่ใจอะแต่ว่าผมผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้จากมันเยอะแล้วผมโตขึ้นแล้วกันครับ
เออ
อืมอืม
ผมคิดว่าถ้าในอนาคตถ้ามันจะต้องไปในทำอย่างอื่นหรือว่าไปในทิศทางอื่นผมก็รู้สึกว่าผมจะรับมือมันได้ดีครับผม
อืมอืม ตอนนี้ยังสนุกกับการ manage อะไรเองอะไรอย่างนี้ป่ะ
สนุกมากครับ
เออเออ
แต่ว่าพี่ๆเหนื่อย
เออ
พี่ๆทีมงานเหนื่อย
เออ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 
ครับผม
partner ของเราล่ะ partner คนสำคัญของเราล่ะเหนือมาเป็นไง
ครับผมก็
เอ้ย
เหนื่อยกับเราด้วยไหม
ก็ก็เหนื่อยครับแต่ว่าคือช่วงช่วงนี้พอหนึ่งเขางานค่อนข้าง แน่นประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะช่วยกันดูซะส่วนใหญ่
อืม
อืม
แล้วแบ่ง part กันยังไงฮะในการช่วยกันดูในเพราะเราทำบริษัทด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆไม่ได้แบ่ง part เลยครับก็คือช่วยกันดูอะครับ
ช่วยกันดูเลย
ใช่ครับคือถ้าถ้า เอ่อคิดว่าเป็น คู่คิดคู่ปรึกษา
เออ
เออเห็นไหมล่ะเออ
ใช้คำนี้คู่คิดคู่ปรึกษาครับผม
อ่า
อืมอืมอืม
คู่หาทางออก
เออ
ครับผม
เออ
อย่างอย่างเพลงนี้เขามีส่วนช่วยเรามากน้อยขนาดไหนเสียงสอง
เอ่ อ เอาเรื่องเขามาเขียนแล้วกันครับ
อุ๊ย
โอ้
ครับผม
เออเห็นไหมล่ะเออ
ย
แสดงว่าตอนอยู่ด้วยกันก็คือทำเสียงสองงานบ่อยครั้ง
เออไม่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 เชิงทำเสียงสองคือคือจริงๆแล้วในตัวเพลงอะผมจะพูดถึงแบบสมมติว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันสองคนผมจะชอบเล่นเหมือนเล่นเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบพอเราออกมาข้างนอกแล้วเรามีเพื่อนที่แบบค่อนข้างเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยเวลาที่อยู่ต่อหน้าเพื่อนๆเขาก็จะมีจังหวะที่แบบ ชอบหลุดเล่นกับเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเก็บไปเล่นสองคนได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าก็ยกยกคำว่าเสียงสองมาเพราะว่ามันเข้าใจง่ายดีครับ
เออ เออ
อ่า
ยังไงว่าเราอยู่กับเพื่อนแล้วมันเขินหรือมันช็อตหรืออะไรยังไงฮะ
มันมันเขินค่อนข้างเขินครับ
เออเออเออ
อืมแล้วแบบพอเราอยู่ข้างนอกแล้วเราก็จะค่อนข้างมีมาดนิดนึง
เออเออเออ
เอาเอาเรื่องของเขาเอาเรื่องของเขามาเขียนแต่ว่าเราอะในเพลงนี้มันเป็นเพลงของสำหรับคนข้างรัก
บางที ครับผม
เราอยู่ในหมวดคนข้างรักเหรอตอนตอนตอนที่เขียนเพลงนี้
ไม่เห็นเหรอครับ
เอ
เฮ้ย
ย
โอเคเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออ
เออเออเออมันไงมันช่วงช่วงนี้มันเป็นยังไงบ้างมันมีความคลั่งขนาดไหนเธอ
เออ เป็นมาเออความรักเป็นไงบ้างอันนี้ต้องถามต่อเลยล่ะ
ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเออ ผมว่าต่างคนต่างทำงานแล้วนะครับอืมก็
อืม
อืม
ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้มีเวลาแบบออกไปนั่นไปนี่กันเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม
ครับผมแต่ล่าสุดวาเลนไทน์ก็
เออ
เออ เออแล้วถ่ายตรงนี้แหละปล่อยเลย
เลิศตรงนี้นะคะ เออเป็นไงวาเลนไทน์เป็นไงบ้างคะ
ล่าสุดวาเลนไทน์ก็ไปกินข้าวก็กินข้าวปกติอะครับ
อ้าว
ไม่มีอะไร
ช็อต feel
เอา
<laughs> ข้าว
เลยเนี่ยกินข้าวปกติเนี่ย
กินข้าวปกติ
หมายว่าปกติทุกทุกเออ
มันต้องมีความพิเศษต้องพิเศษวาเลนไทน์ทั้งที
ทุกปีจะมีความพิเศษของของของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับปีนี้ปีนี้คือเราก็ไม่ได้ให้อะไรด้วยเพราะว่า เราก็กะว่าเออเดี๋ยวค่อยด้วยด้วยความที่เราทำงานมาทั้งคู่ใช่ป่ะครับ แล้วพอรู้ตัวอีกทีมันก็ถึงวันวาเลนไทน์แล้วเราก็เลยจองร้านอาหาร
อืม อืม
แล้วเราก็กินอาหารกันปกติ
อืม
แล้วบนโต๊ะอาหารเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันพิเศษครับก็คุยเรื่องงานนะครับ
อ๋อ
เหรอคะ
ครับผม
เหรอ
อ่ะจริงๆจริงๆในตอนนั้นแบบตอนแรกบอกว่าวาเลนไทน์จะต้องมีนัดกินข้าวกับเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วสุดท้ายก็มีเวลาไปทานข้าวกันสองคน
ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเหมือนเหมือนตอนแรกน่าจะนัดเพื่อนแต่ว่าเพื่อนเหมือนนัดวันที่สิบสาม
เออ
เราก็เลยวันที่สิบสี่เราเลยว่าง
อืม
อ๋อไม่ใช่ดิ
เออยังไงอะไรอะไรอะไรเออเอาใหม่เอาใหม่เอา
เออเจ๊เอาแล้ว
อ๋อผมจำผิดผมจำผิด
represent ใหม่
เออเจ๊จำไมเลย
อ๋อเราไปกินข้าววันนี้แหละวันวาเลนไทน์แล้วเราก็ไปหาเพื่อนกันต่อเพราะเพื่อนมาจากต่าง
เออเหรอเออ
อ๋อทานข้าวกัน
ประเทศเออ
เออ
ก่อน
ใช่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 
เออเออเออ อย่างจะเรียกว่าแบบโต๊ะอาหารมันมีคุยเรื่องงานอะไรเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์มันมั่นขึ้นป่ะเพราะว่าแบบเรื่องงานมันเข้ามาแทรกอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็ไม่จริงๆมันผมว่ามันชินกันไปแล้วมั้งครับมันก็แบบเหมือนงานเหมือนพอเราทำบริษัทด้วยกันมันก็งานมันก็อยู่ในในชีวิตเราเนี่ยแหละ
อืม อ่า
เออ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งในผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
เออ เออ
ชีวิตแฟน
เออ
ได้แล้วอะไรเงี้ยเออ
เออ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 ทำงี้
จะบอกว่าชีวิตคู่ก็เฮ้ยก็ยัง
เออเออเออ
ก็อย่างเออเออ
เออ
ต้องถามงี้เวลาที่เรามันมันจะต้องสวีทกันมันน้อยขึ้นป่ะ มันน้อยลงป่ะน้อยขึ้น
มันก็ มันก็ไปเรื่อยๆของมันอะนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมก็ไม่ไม่ได้สังเกตตัวเองเลยต้องถามคนรอบตัว
เออ
พี่พี่เห็นไหมล่ะครับ
เอ้ย เอ้ยไอ้บ้าเออ
เห็นค่าเวลาเธออยู่ด้วยกันพี่มีความสุขด้วย
เออเออ เออ
ครับ
เวลาเธออยู่ด้วยกันเราทุกคนมีความสุขตามอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เออ moment ของเจกันเหนิงนี่แบบว่าเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่ายินดี
เออ
happy ไปกับเราอะไร
เออ
ขอบคุณมากครับเราติดตามกันเรื่อยๆ
อย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไรสังเกตจากตอนนี้เจเรามีความสุขนะคะตอนนี้
นะครับผม ผม
ตอนสัมภาษณ์นี่ก็เริ่มมีความสุขนะคะ
ก็ได้คุยกับพี่ๆเนี่ยครับ
เออ
วันนี้เราได้มาโปรโมทเพลงไงเราก็เลยแบบเออมีความสุขเพราะว่าเราแบบ
เออเออ เออ
เอออยากให้เพลงมันไปได้ดีเพราะว่าเราลงเงินเองเออ
เออเห็นไหมล่ะเออโอ๊ยเอาดันไงพังพังเลยเอออ่ะ
อุ้ยขอโทษ ครับผม
อ่ะคุ้มทุนอย่างคุ้มทุนอย่าง
อ๋อ ยังไม่รู้ครับครับผม
อ่า
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องตีมาแบบเป็นปีเป็นปีๆ
อ่า
อืมอืมอืม
นะ คุ้มไหมครับ
ถูกไหมคะเออ
เพลงเธอดีพี่บอกเลย
ขอบคุณครับ
เออเออเออแต่แต่จริงๆเจเครียดเรื่องเงินอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เครียดครับไม่เครียดครับ
โอเค
ครับผม
เพราะอะไรไม่ได้จับไม่ได้ดู
เออ เออไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้รวยนะครับแต่ว่าแบบก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
เออเออเออ
ครับผม
ยังไม่เนต
เออ
ยัง manage manage อยู่ครับ
ได้
เออตอนนี้งานถาถมเข้ามาได้เลย
เออ ได้เลยครับ
อ่ะอัปเดตงานอย่างอื่นบ้างนอกจากงานเพลงปีนี้เราจะได้ติดติดตามผลงานอะไรของเจเจกัน
เออ ว้าย
อ๋อ
บ้าง
ซีรี
ใช่นอกนอกจากเพลงนะครับผมเดี๋ยวเพลงก็จะปล่อยมาเรื่อยๆใช่ไหมครับเอ่อแต่ว่าในช่วงประมาณปลายปี
ส์
ประมาณปลายปีก็จะมีซีรีส์กับกับพี่ต่อธนภพครับผม
อืม
อ่า
การุณฆาต
การุณยฆาตครับผม
อ่า
อืมอืมเป็นไงได้กระแสเป็นไงบ้างหลังจากไพลอตเออออกออกไปแล้วเปิดตัวออกไปแล้ว
ไอ้เปิดตัวไม่
ก็กระกระแสดีมากครับเพราะว่าเหมือนอ่านิยายเรื่องการุณยฆาตก็มีแฟนๆติดตามค่อนข้างเยอะอยู่แล้วคนที่เป็นแฟนของนิยายอะไรเงี้ยแล้วพอ
วันดี อืมอืมอืม อืม
พอทางช่องวันเขาได้ยกนิยายเรื่องนี้มามาทำเป็นซีรีส์
อืม
ทุกคนก็ดูตื่นเต้นกับ กับกับภาพที่มันออกมามากๆอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมกับพี่ต่อก็ตื่นเต้นเช่นกันแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
น่าไม่ใช่น่าจะก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะ
อืมอืมอืม
เราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างอย่างเจเจอย่างอย่างซีรีส์เรื่องนี้เพราะมันอาจจะต้อง
ผมในฐานะ เออ
อืมอืม
challenge ตัว challenge ความสามารถตัวเองอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งเลย
ผมผมว่าด้วยด้วยความที่บทมันโตขึ้นมันก็ มันก็น่าจะได้เพราะว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าบทบทในในในตัวการุณยฆาตกับกับผมนะวัยเนี้ยที่เราผ่านชีวิตมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็รู้สึกว่ามันพอดีกันอะไรเงี้ย
เออ อืมอืมอืม
เคมีกับพี่ต่อก็ไม่น่าไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
เออใช่ต้องอยู่แล้ว
อืมอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องคือต้องขึ้นเขาอะค่ะ
ต้องขึ้นเขา
ต้องขึ้นเขาเออเออ
ใช่แต่ว่าคือคือโล location ยังไม่ยังไม่ได้เคาะอะไรเงี้ยครับผมตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่ในช่วง
อืม
process pre-production อยู่
อืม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 
ก็เดี๋ยวรายละเอียดถ้ามันออกมาเร็วๆนี้เดี๋ยวก็น่าจะมีแถลงข่าว
อืมเออ
ว่ากัน
แสดงว่าปีทั้งปีเจเจก็รับแค่ผลงานการแสดงเรื่องเดียว หรือมีเรื่องอื่นมาอีก
ก็เป็นเอ่อ ตอนนี้ยังมีเรื่องหนึ่งอยู่เพราะว่าผมพยายามจะรับให้มันได้น้อยที่สุดเพราะว่าผมอยากจะทำให้มันดีอะครับ
อ่า
ผมไม่ค่อยอยากแบบ ไม่ใช่ไม่ค่อยอยากไม่ผมไม่เคยรับซ้อนกันหลายๆเรื่อง
อ่ะการกลองกันใช่ไหมอ่า
ใช่
อืมเขาไปติดตามกันได้เนาะ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับกรุณยฆาตนะครับผมแล้วก็
เออ
ฝากผลงานเพลงกับเสียงสอง
เพลง
อ๋อขอฝากเพลงเสียงสองนะครับ ตอนนี้สามารถชมได้แล้วนะครับ ทาง YouTube Channel JAYLERR นะครับผม แล้วก็ เพลงก็สามารถฟังได้แล้วในทุก streaming นะครับผมก็ search คำว่า JAYLERR ได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะปล่อยเพลงออกมาอีก แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงที่น่าตื่นเต้นออกมาอีก ยังไงก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับ ไม่นานเกินรอครับ
เออโอเค
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยเร็วไป
เออ
เออร้องเออเออใส่หก
อ่ะ ตอนฮุกตอนฮุกตอนฮุกหน่อย
ที่ทำตัวน่ารัก มันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวคำพูดแบบเนี้ย มีไว้พูดกับเธอแค่คนเดียว Girl I just can't keep my cool แบบว่ายังไงคะอยากกินอะไรคะเหนื่อยไหม baby ครับผมประมาณนี้
เออมีความสุขมีความสุขเลิศตรงนี้
เออ happy อ่ะ
เขิน
เออ
ประมาณ
อ่ะ insert หน่อยค่ะไป เออมีท่าเต้นอ่ะ
โห ท่าท่าเต้นผมยาวมากเลยครับ
ก็แค่ฮุกไงเธอ
มันไม่โอ้ฮุกเนี่ยยาวเลยครับฮุกสองรอบ
ยากมากเออ
แต่ขอฉันพอเห็นได้ไหมล่ะ
โอเลโอเลโอโอเลโอเลโอโอเลโอเลโอ
อันนี้เต้นเต้นนี้เหรอ
แต่แค่นี้เลยแต่แค่นี้เลยครับง่ายง่ายครับสามารถเต้นตามมาได้นะครับ
อ้าว
ง่ายไหมครับง่าย
อ่ะโอเค โอเคอาจจะมองตรงก่อน insert นิดนึงประเทศไทย เออ เห็นไหมล่ะ นะไปนะ เออ เราต้องใช้กดอะไรแบบโปรเหรอ
ต่อกล้องนี้นะ
ยากนะ ฉัน
เจเจครับ ขอบคุณครับ
เออ เธอขอภาพนิ่งหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรียกให้ค่ะแป๊บนึงพีพีอ่ะพีพีด้วยนะเรียก
พีพีอะไรอ่ะพีพีอะไรอ่ะเห็นไหมล่ะ
เรียกพีพีแล้วนะ ก็รู้หน่วยตอนนี้เป็นพีพีแล้ว
อันนี้เขาหยอดอะไร
อ่า